เอากราบสวัสดีท่าน
ลดเสียงลงให้หมดเลยให้หมด
กราบสวัสดีท่านพ่อแม่พี่น้องทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาพบกัน CUZ
เกมเมอร์หรือเสียงชักว่าว
Gamer นะครับ มาครับมา อย่าทำไอ้สัตว์
เสียงมึงทำไมดังจังไวะไอ้ควาย
โอ้ย จะมา ตะลุยเพชรตีนัมให้ดูนะครับ เพชรก็มีอยู่300นะครับ
ลุยไปเลยไม่ต้องกลัว
ได้พี่ อ้าวแล้วตัวหนังสือมาเป็นอย่างนี้ขอออกเข้าใหม่ได้ไหมครับได้ครับ ต้องถามใจตัวเองนะครับ ถ้าถามว่าโปรแกรมอัดเป็นโปรแกรมอะไรนะครับ โปรแกรมอะไรพี่
แอร์ช่วย
แอร์ชูแอร์ชูแอร์ชูเอแอร์ชูนะฮะแอร์ชู โอ้ย เพชรตีนัมวันนี้มาเก็บเพชรกัน ตะลุยสักหนึ่งตากันเลย หนึ่งครั้งครับหนึ่งครั้งหนึ่งเซิร์ฟหนึ่งเซิร์ฟ ก็ดูผมบ้างเถอะผมเสียเพชรตะลุยห้องเพชรตีนัมไม่ดูอะ ดูผมบ้างเถอะ นะผมขอร้อง อีเวนต์นี้กูไม่ทำ
ร้องเพลงอะไรบ้างมาเดี๋ยวเปิดให้
อีเวนต์นี้กูไม่ทำ กูจะตะลุยเพชรตีนัมกูไม่มีตัวใหม่กับเขา กูก็ขี้เกียจเล่น
สู้ๆเพื่อท่านผู้ชม
ครับพี่
ครับ ก็
ขอไปที่มีภาษาลาวมาปนนะครับ หน้าแตกเลยอ่ะ มาสิมาสิ ชีวิตสิบอะ ถ้าถามว่าอัตรา ถามว่าผมอยากชนะไหม 100% ครับ จะถามว่าผมจะชนะไหม ถ้าคุณถามว่าผมจะชนะไหมนะครับ พี่น้องๆถ้าถามมาแบบนี้นะครับ ถ้าถามมา 50% ครับ300ไปตะลุยเพชรตีน้ำกูไม่เคยกลัวอะไรเว้ย มีอย่างเดียวที่กูกลัวเพชรกูหายตายกูหมดสลบกูตาย <laughs> แค่นั้นแหละครับ มา แพท100มา ไปแล้วครับแพทเรา ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ100เพชรไปแล้วครับ เพื่อให้ท่านผู้ชมดูผมหน่อยเถอะ ดูให้หน่อยนะครับ สามารถตะลุยให้ดูเนี่ย ยังไม่เคยเข้ามาตะลุยครั้งแรกในชีวิตนะเนี่ย อ้าวสมหาเพื่อนไปเพชรที่นั่นมีคนเยอะแค่ไหนเข้ามาตัวเก่งตัวกากกูไม่กลัว
ทำไมพูดเสียงดังยังวะคนเขารำคาญ
โอ้กลัวในคลิปมันไม่ได้ยินไง มาพวกเรามาเล่นเพชรที่นำกัน มาพวกเรามาเล่นเพชรที่นำกัน ไอ้สองเร็วๆดิ กูเสียเพชรเพื่อมึงนะไอ้สอง กูเสียเพชรเพราะเพชรตีน้ำเพชรตีน้ำเพชรตีน้ำ ฉันจะสู้ให้จน ฉันจะสู้ให้ได้ แม้ว่าจะแกงเอามาแล้วครับ ได้ยัง มาแล้วครับโอ้โอ้
ร้องไง
ป่า แม่เจ้า ใจเย็นพี่ ดูพี่ ดูพี่
เจร่าแล้วกะ
มันมีแฟนปลอม สำหรับผมถือว่าโหดอยู่นะครับ แป้นเถอะแป้นแป้นเถอะ แล้วก็อยู่ในเซิร์ฟไทย แป้นหน่อยเถอะ โอ้โหออก8มาเฉย double ไหมเนี่ยไม่ได้เปิดเสียงครับโอ้ double ครับออก12มา เจ้ามีเบิ้ลบินเลยทำไมเบิ้ลดีจังฮะ แบบแป้นเขาไม่ออก double 10มันไม่ใช่ double 2ให้ดูดิ2ให้ดู มึง2แบบนี้แหละ ตามที่5ก็ get ละ เขาอุดครับเขาอุด เจ้าคิดว่าจะอุดได้คนเดียวเหรอฮะ กูซื้อเหมือนกันกูไม่เคยเล่นเหมือนกัน รายการอะไรวะเนี่ย มีรายการเป็นของตัวเองไหม น่าจะไม่มี ดึงคูณกูไปอีก โอ้โหมันซื้อของกูแบบง่าย โอ้โห โหดมากอ่ะ ว่าไงก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ กูจะตายอยู่แล้ว คงแพ้ ผมแพ้จะไม่มีคุกกี้
พี่เน็ตของเรา
double 12
พี่เน็ตของเราขายแค่ 5 นาที
โอ้โห 16กูจะมาแลกกับเมืองโง่ๆของมันอีกอะอะไรก็แลกเพื่อเดี๋ยวกูจะแพ้ เขามีโล GM เขาจะยกให้กูตายเลยครับ คิดว่าผมโง่ ฮะ ขอเสียเงินก่อนตายอ่ะ โอ้ย ถ้าตรงให้ผมหน่อยพี่ผมไม่มีเงิน เขาอุดอีก เขาจะโหดไปไหนกันนะ ทำไมแล้วโหดเหมือนเขาเข้าบ้าน การ์ดป้องกันผมไปแล้วครับเมียนเขามีตัด เอากล่องบินประทังชีวิตนะครับ เขาชนะแล้วครับ กูตายลุยสัตว์ กูตายง่ายแบบนี้ ดู นัดแต่ จะสู้ใครได้อีก ไม่เป็นไร300วัดแม่งอีกครั้งหนึ่งเลย เชี่ย300เพชรภาคไทยกูไม่แคร์2บอสจะซื้อต่อใหม่ไม่ซื้อแม่ง ตะลุยอย่างเดียวครับ กูโกรธนะเนี่ยแม่งเพชรกูหายไป100นะ
แพ้เหรอ จบคลิปไปเลยมึงจะเล่นอยู่ทำไม
ไม่จะเล่นให้เพชรกูหมดเลยถ้ากูไม่ชนะ มา ทำไมไก่อย่างนี้พี่ คิดว่าไก่เหรอ สี่ เต่ากากดอยสู้เอาไม่ได้ แค่นี้ไม่กลัวเราอาจจะแพ้ก็ได้ครับเราตัวกาก ตัวสมัยโบราณ 6 6มึงคิดว่ามึงเก่งเหรอไอ้สอง มึงสร้างตรงไหนมึงจะสร้างตรงไหน มึงสร้างข้างบนกู12ครับ12ออก10โดนไม่เป็นไรไม่เป็นไรแค่นี้ ขังกูอีกใช้ไว้ ตัดกูครับ โหดไปไหนกูตายตั้งแต่เริ่มเกมเลยเหรอ ฮะแจ๊กูตายตั้งแต่เริ่มเกมไก่บุ๊กไก่บุ๊กไก่บุ๊กไม่ออก มุกสิบตลอด เขาใช้สกินผมเด้งเด้งเด้งไม่เข้าท่า เอา จะให้เราตายเหรอ เราไม่ได้เอาการ์ดอะไรก็ได้ให้มัน เยี่ยมต้องอย่างนี้กูก็ตายอยู่ดีสองเลย ไม่ไรเราคือประทังชีวิตไว้ อย่าเพิ่งตายให้ผมได้เงินก่อนเทพเจ้าสุด สุดจ๋า สุดจ๋าให้พี่หน่อย ให้พ่อหน่อยลูกพ่อครั้งสุดท้ายมันต้องอย่างนี้สุด 12M มาหาพ่อ มากูจะเย็ดมึง อีกสองลูกเต่ามึงทอยดีขนาดนั้นเหรอ โอ้โหเขาจะคูณใส่เราครับ กองบินจ๋า คราวนี้ต้องแคร์กองบิน มามึงทำอะไรมึงทำอะไรยกดียกดี ตายเลยฉัน ด่านแพทตินัมทำไมเขาโหดโสด อย่างนั้นแหละ เด้งอีกไอ้สองไม่เด้งเอาเด้ง เด้งมันก็ยกอีกมันมาคูณเฉยๆ นายเก่งเหนือเมฆเหรอ ได้ใบกูให้ไปยกสักทีเถอะ ตากูแล้วมึงจะร้องไห้เลย เอาทอย2 กับ12ครับ กองบิน กูขอ พี่แพ้ไปอีกแล้ว
กูบอกแล้ว
เจ้าอีกตาหนึ่ง ทำไมมันจบง่ายขนาดนี้ ให้กูชนะแต่กูไม่เคยชนะ นะ กูนอนกอดเสาแล้วตอนนี้วันนี้ เอาเหลือ1เพชรก็แล้วกัน ตาสุดท้ายแม่งกูลบไทยออก ได้สัก160เพชร จบคลิปเลยครับ กู กลัวแล้ว ไม่เป็นไรเพชรมันหาง่ายดีภาคไทย เปิดลูกบาศก์แตงโมได้300เพชรผมดีใจเลย เอามา ไม่ว่ากัน คล้ายๆกันด้วยกูได้ทอยต่อ ก็ไม่หัวเท่าไหร่ สองให้น้อย โอ้ย ไม่เป็นไรครับแค่ไปแค่นี้หาใหม่ก็ได้ สร้างแลนด์มาร์คสร้างแลนด์มาร์ค ยังไงมึงก็ต้องสร้างแลนด์มาร์คเพราะมึงเป็นคนฉลาด แต่ทุกไก่ๆกูยังแพ้เลย กูจะไปสู้ใครไหว หมดกำลังใจท้อถอย มึงจะแปดไปอะไรเรื่อยๆกูจะเตะแม่งโทรศัพท์ขาดครึ่งเลยสอง ไม่เป็นไรแค่นี้ เพชรมันหายไปง่ายๆแบบนี้ได้ น้ำตาจะไหล เอาแล้วมึงถอยเองอ่ะพ่อง ดีที่ยังบิน มามึงอยากตายเข้ามา ถ้ากูได้บินอีกครั้ง กูจะยึดเมือง นายคิดว่านายเก่งนายก็เข้ามา จะซื้อเมืองมึงเหมือนหมาเลย ซื้อไป กินไปเท่าไหร่13งั้นกูจะตามยึดตาม จองล้างจองเวรมึง
ไปไป
ดีที่ยังแม่นครับ ต่อได้เฉย การเมืองแพงไว้ก่อน เดี๋ยวเอาเมืองคูณเนี่ย แวน
แพ้พี่มันชนะพี่
ยัง
เจอตัวอะไร
เจอตัวเดียวกัน
เจอแท็กษาผสม
โอ้ย ของเขาทักษะผสม พี่ไม่เคยเดาผิดหรอก บิน กูเล่นแพลตินัมทั้ง กูเพิ่งเล่น3 ครั้งในชีวิตรวด มามึงเข้ามาได้มึงก็เข้ามา เอาก็ฝากกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้ผม คนกากาอย่างผม
แพ้อีกแล้วเหรอ
คนโง่อย่างผมอย่าง ขอยกเถอะนะ ต้องอย่างนั้นที่ reset reset reset
นี่ เรามาดู วิธีการหากันดีกว่า
เอา คิดจะ3เหรอ
น่าจะเป็นแพ็คนี้แหละ แพ็คพิเศษนะครับ อ๋อแพ็คพิเศษนี่ไง ต้องสะสมเอาไม่มีสักตัวเลยเนี่ยจะได้3 ล้านไหมเนี่ย
โอ้ย
ได้แล้ว โอ้จะบอกนะว่าแพ็คพิเศษมีในนี้ด้วยมีหีบนี้ด้วย
เอาชวนไปเลย แค่นี้ การ์ดป้องกันเราก็ยังมีครับไม่ต้องกลัว เท่าไหร่เท่าไหร่เท่าไหร่ โอ้ 9M มึงเอาไปเถอะ
ทีมก็ได้นะตรงนี้ คลิปนี้น่าจะเด็ดเลยนะครับ ว่าผมเล่น สายลุก
มึงอยากยกมึงยกต่อ
พลาดนะ โค้ด
กูตก3 ครั้งกูตายอีกแล้ว
ก่อนอื่นเราก็ต้องไปเปิดแพ็คหาตัว
ที่ชนะ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนนะครับ
ไม่มีอีกแล้ว
ก็วันนี้จะพามาลุยอีเวนต์เนาะ
มา
ก็ขอโทษจริงๆครับที่เรามาทำช้านิดนึงเนาะมาทำในวันเสาร์
กูไม่ใช้ เราไม่ตายครับ
นะครับก็ต้องขอโทษทุกคนด้วยเนาะทีนี้ไม่ค่อยว่างนะครับมา ถ้ามีเสียงรบกวนก็ต้องขอประทานโทษด้วยนะครับพอดีมีงานวันเด็กเนาะในหมู่บ้านนะครับ อันนี้คือเขาจับหลังหมู่บ้านนะเว้ยแล้วเราอยู่หน้าหมู่บ้านนะครับ คือแบบ มันได้ยินทั้งหมู่บ้านไงเขาใช้ลำโพงนะครับ
โอ้โห
สำหรับการ์ดใหม่ก็เป็นการ์ดไวทีมพัฒนานะครับเดี๋ยวเรามาดูกันก่อน
มันจะออกอะไรลวงขนาดนั้นพี่
ส่วนที่ดูนะจะเป็น
โอ้โหหมดไปเลยครับ
MAM ไม่ได้ใช้แล้ว
ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับ
เด็กเลยครับ
วันนี้ก็บ๊ายบายมีอารมณ์ชื่นใจ